สวัสดีครับ ชื่อสุนทรสุขเกษมครับ ชื่อเล่นชื่อไทยครับ อาอาชีพทำไร่อ้อยครับ อายุ สี่สิบแปด ปีครับ เป็นโรคเก๊าท์ครับ เวลาไปออกไร่ทำไร่เนี่ยครับ เดินมากขามันจะบวม รู้สึกว่าเส้นมันจะตึงครับ พอเดินมากๆมันก็จะอักเสบบวมปวดตามข้อครับ ต้องหยุดงานครับ หยุดงานแล้วก็นอนพักประมาณ สองวัน สาม วันกินยาแล้วก็จะดีขึ้นครับ จะได้ทานยา Perric ไปแล้วครับ ตอนนี้ผมทานแค่ประมาณ สอง กล่อง เริ่มดีขึ้นครับ ขาก็จะยุบครับ ช่วงนี้ก็ปวดตามข้อเล็กน้อยครับ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ตอนนี้ผมทานแค่ประมาณ สอง กล่อง เริ่มดีขึ้นครับ ถ้าต่อไปทานไปหลาย ๆ กล่องก็อาจจะหายเลยก็ได้ครับ ดีขึ้นเยอะครับ ขอเชิญชวนเพื่อนๆที่เป็นโรคเก๊าท์รูมาตอยด์แล้วก็ปวดข้อทาน Perric ด้วยกันครับ ดีขึ้นแน่นอนครับ แนะนำเลยครับ Perric